สวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> สวัสดีปีเก่าแม่ สวัสดีปีเก่าค่ะกะพรุ่งนี้ก็จะเป็นปีใหม่ก็จะสวัสดีปีใหม่กันอีกค่ะ สิ่งไหนบ่ดี สิ่งไหนที่มันว่าบ่สมควรจะเอาไปข้ามไปปีใหม่ก็ให้ทิ้งไว้ในปีเก่านี่แหละค่ะท่านผู้ชมให้ทิ้งไว้ในปีเก่าเพราะว่า บางคนนี่ก็อาจจะบ่ค่อยเชื่อเนาะบ่ค่อยเชื่อแต่ว่าความจริงเนี่ย <laughs> แอดเป็นคนที่ <laughs> ชอบแบบนี้ค่ะชอบแบบนี้เพราะว่า มันก็อยู่ที่ความสบายใจของเขา อยู่ที่ความสบายใจของเขาว่า เขาเฮ็ดแล้วเขาทำแล้วเขาสบายใจแอดก็เฮ็ดแบบนั้น เพิ่นว่าเฮ็ดตรงนั้นน่ะ มีคนมาบอกแอดว่าถ้าไปทำโรงทานแล้วบุญบ่มี บ่ได้บุญ เสียเงินถิ่มซื่อๆมีค่ะ ที่เพิ่นใส่ มีคนในบ้านนี่แหละค่ะว่า เพราะว่าเพิ่น บ่รู้ว่าเพิ่นคิดยังไงแต่ว่า แอดก็เลยบอกเพิ่นว่า ทำแล้วสบายใจทำ ทำแล้วก็สบายใจทำ ก็เลยบ่ได้ถือเพิ่นว่าแล้วแต่เพิ่นสิว่าเนาะสวัสดีปีเก่าขอให้มานขอเฮงขอให้ปังข้ามโค้งค่ะท่านผู้ชมข้ามโค้งสายเด่นข้ามโค้งสายเด่นขอให้มีความสุขขอให้มังนั่นขอให้ปังนะคะมือแรงเนาะ งวดที่ผ่านมาก็คือออกพศค่ะออกพศ จับคู่เขาตุ๋ยงวดที่ผ่านได้จับคู่ตุ๋ยค่ะ งวดนี้เขาจะผ่านหรือบ่ผ่านก็ใช้ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะคะท่านผู้ชม69ออกไปแล้วพศ69ออกไปแล้วมันจะเหลืออยู่ที่26ก็คือปี2026 2026แล้วมันนี่มันก็จะเหลืออยู่ที่68ส่งท้ายปีเก่าเพราะว่ามื้อนี้ส่งท้ายปีเก่านะคะท่านผู้ชมส่งท้ายปีเก่ามื้อนี้ก็คือปีเก่าอาจจะเป็น68ก็ได้68หรือว่า98ก็ใช้ดุลพินิจนะคะท่านผู้ชม ใช้ดุลพินิจของแต่ละบุคคลหรือว่าตัวเก่ามันจะมาบ่ <laughs> อันนี้ก็บ่รู้ได้เนาะค่ะเนาะ ไปดูที่สายเด่นค่ะสายเด่น สายเด่นเน้นบนกับล่างเดินดีค่ะเดินดีนานๆจะหลุดสักครั้งหนึ่ง นานๆจะหลุดสักครั้งหนึ่งแต่ว่าเราเป็นสายส่วนมากเรามาสายเหนือ แอดก็อยากให้ว่าท่านใดที่มีสูตรสายบนสูตรสายบนแม่นๆของข้ามโค้งเนี่ย เอามาชนกับของแอดเบิงค่ะ ในเมื่อถ้าเอามาชนกันแล้ว มาชนกันแล้วมันตรงกับของแอดตัวไหนแสดงว่ามันมาตัวนั้นวิ่งลูดเลยค่ะวิ่งลูดเลยหรือว่าเป็นสายวิ่งวิ่งเลยค่ะเน้นไปที่บน เน้นไปที่บนค่ะกันล่างไว้นิดเดียวค่ะ <laughs> นี่ค่ะตามสถิติเลยค่ะเนี่ยมาบนค่ะมาบนเนี่ย มาบนมาบนมาล่างบ่มาค่ะกสิแบบมาล่างอยู่สามงวดหนึ่งสองงวด แล้วจากนั้นเราก็จะมาบนมาคือเก่าค่ะแต่ว่าบ่มีพิกัดว่าจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยค่ะ ข้ามโค้งค่ะ สูตรเด่นเน้นบนกันล่างค่ะ4 5 6ได้4 5 6ใน3มื้อเลยค่ะท่านผู้ชม วันนี้เป็นวันที่3วันนี้เด่นไปที่4รองที่6นะคะ เด่นไปที่4รองที่6สายวิ่งสายรูดเนี่ยฟันไปที่4ค่ะ ฟันไปที่4ฟันไปที่4รองที่6ค่ะ แต่ว่าตัวรองเป็นอย่างเพราะว่ามันชนกัน4กับ6มันชนไป2ตัว ก็คือสูตรที่เคยเอามาเทียบชนเนี่ยมันชนไปที่2ตัวคือ4กับ6แต่ว่าแอดก็จะไปดูสูตรอื่นว่าระหว่าง4กับ6เนี่ยตัวใดที่มาหลายกว่า มากกว่าก็คือ4มากกว่าค่ะ แต่ว่าบ่รู้มันจะมาบ่ก็อยู่ที่ฟันไปที่4รองที่6นะคะสำหรับสายบนค่ะ <coughs> นี่ค่ะ สูตรเทียบชนค่ะ สูตรเทียบชนน่ะสูตรเนี่ยสูตรที่เขาเคยเอาไปเทียบชนเนี่ยมันมา4กับ6สูตรที่20เนี่ย4กับ6นี่งวดที่ผ่านมาพอชนกันค่ะเนี่ยงวดที่ผ่านมาได้9กับ1สูตรนี้4กับ6พอชนกันมันก็กอดคอกันมาค่ะ เนี่ย ไม่ชนก็กอดคอกันมา งวดนี้ก็บ่ชนก็กอดคอกันมาค่ะงวดนี้มันชนค่ะงวดนี้มันชนเนี่ยมันชนเหมือนเนี่ย9กับ3เนี่ยมันชนไปที่9มันก็มา9ค่ะ งวดนี้ชนไปที่4กับ6ค่ะ4ไปกับ6งวดนี่มันชนไปที่4กับ6มันอาจจะเป็นนอกจากเบิ้ลแค่นั้นที่มาจับคู่กัน นอกจากว่าเบิ้ลแค่นั้น ให้เน้นไปที่4ค่ะสายวิ่งสายรูดมองไปที่4ไปที่4บนนะคะไปที่4บนแล้วก็กันที่6หรือว่าพอชอบ4ชอบ6ก็หยิบจับได้ แต่ว่าตามสูตรของเขาคือเด่นไปที่4ค่ะสายวัดดวงสายเหนือค่ะไปที่4ค่ะ รองที่6นะคะรองที่6สูตรคำนวณค่ะ สูตรคำนวณงวดที่ผ่านมากับมา3ที่นั่ง3 9 6ค่ะ มา3ที่นั่ง วันนี้จะมา3ที่นั่งไหม คืองวดที่ผ่านมาเนี่ยก็คือไปผิดแผนอยู่ที่ว่าคือเด่นไปที่4แอดเด่นไปที่4มันมาที่3แอดเก็ตไปว่า4 9 6สุยแต้มหนึ่ง <laughs> สุยแต้มมันออก3 9 6ค่ะ สำหรับงวดนี้นะคะวันนี้วันพุธที่31ค่ะวันพุธที่31สูตรที่1ได้4กับ6สูตรที่2ได้9กับ0สูตรที่3ได้4 5 6 4 5 6สูตรนี้เด่นไปที่4ค่ะสูตรนี้เด่นไปที่9สูตรนี้เด่นไปที่4มันชนไปที่4ค่ะถ้าเป็น4ก็อยู่ที่4940ถ้าเป็น6ก็เป็น6960แค่นี้ค่ะ สำหรับถ้ามันมาคู่กัน แล้วก็ไปดูที่สายเด่นเจาะสายเด่นเจาะที่เขาเจาะนะคะเนาะ สายเด่นที่เจาะนะคะ จะเป็นล่างกันบนแล้วก็บนกันล่างงวดที่ผ่านมาก็กอดคอกันมา เป็นเด่นชนเด่นมาก็คือสูตรหนึ่งได้ที่6กับ5สูตรหนึ่งได้ที่9กับ1 9กับ3มาที่9กับ3มันก็มาที่เป็น6 3ค่ะ ไปดูวันที่31นี้นะคะ <coughs> สูตรเด่นเน้นล่างกันบนค่ะล่างกันบนนะคะเน้นไปที่9รองที่0คือเด่นชนไปที่9แต่ว่าถ้าเป็น0ไหลเนาะเพราะว่ามันเป็น30ป่ะเป็น30ถ้าเป็น0ไหลเนี่ยมันจะมา0ถ้า0เมื่อไหร่ก็จะมาที่9ค่ะระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันค่ะ สายบนกันล่างค่ะสายบนกันล่าง4กับ6ค่ะเน้นไปที่4ค่ะรองที่6กันระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกัน ไปเบิ่งเด่นชนเด่นถ้าเด่นชนเด่นมาอีกมันจะมาตัวไหน ถ้าเป็นเด่นชนเด่นมาอีกนะคะอยู่ที่04 06 94 96ค่ะ กันที่90แล้วก็46มื้อนี้ถ้าเป็นเด่นชนเด่นมันจะสวยจะงามอยู่ที่40 40แล้วก็49ค่ะ เพราะว่าแอดเด่นไปที่4เนาะเด่นไปที่4อาจจะเป็น40แล้วก็49ก็ได้หรือว่าเป็น46แบบนี้ก็ได้ ไปดูที่สายตารางค่ะ สายตารางว่าที่ผ่านมาก็ มาที่69มา69ก็คือแอดบอกว่าถ้าใครชอบเลข69เนี่ยให้ไปยงที่6กับ9เลยค่ะ ไปดูที่6กับ9เลยคือเห็นเลข9แล้วก็เห็นเลข6ใส่กันท่านใดที่ชอบ69ก็คือหยิบจับได้เลย งวดนี้นะคะ901 567 901 567ถ้าเป็นจับแอดก็จะจับเป็นเบิ่งก็คือที่95 96 97หรือว่า91ถ้าเป็น0ก็จะเป็น05 06 07อันนี้ก็ใส่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าวิธีจับง่ายๆก็คือบ่เปลืองทุนแต่ว่าถ้ามันเข้าเขาก็จะได้เยอะถ้าบ่เข้าเขาก็บ่เสียตังค์หลายค่ะ ไปดูที่สูตรจับคู่นะคะสายจับคู่ สายจับคู่ล่างกันบนค่ะล่างกันบนเน้นไปที่9รองที่0ค่ะ ระวังที่6กับ9เป็นตัวเดียวกันแอดจับคู่ที่92 93 92 95 97 20 40 50วงกลมไปที่92 97แล้วก็40 92เนี่ยใช้ในสายวัดดวงก็มองไปที่วงกลม สายวัดดวงมองไปที่ในวงกลมเลยค่ะก็คือถ้าบ่มาเขาก็บ่เสียเยอะยังมี3หาง แต่ว่าก็อยากให้กันไว้5 บาท10 บาทอยู่ที่ตัวกลับ92อาจจะเป็น62 97อาจจะเป็น67ก็ได้ค่ะ อันนี้คือสายวัดดวงมองไปที่วงกลมค่ะ ถ้าวงกลมบ่มาได้วงกลมบ่มาเขาก็บ่ได้ต่อ <laughs> เพราะว่าวัดดวงเนาะ <laughs> สายวัดดวง บนกันล่างค่ะบนกันล่างนะคะ บนกันล่างเน้นไปที่4รองที่6นะคะ จับคู่ที่4 2 4 8 4 9 6 0 6 1 6 8 60 61 68วงกลมไปที่ 49 แล้วก็ 68สายวงกลมค่ะ สายวงกลมก็คือสายวัดดวงให้มองไปที่สายวงกลม ก็อยู่ที่68นี่อาจจะเป็น 98 49 อาจจะเป็น 64 อันนี้ก็ใส่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลค่ะว่าจะชื่นชอบแบบไหนเนาะเพราะว่าทุกอย่างขึ้นอยู่ที่สูตร แต่ว่าก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย มันมาในเฮงปังๆกันทุกคนเลยค่ะสำหรับแนวทางเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วนะคะ ทางช่อง YouTube ค่ะ ทางช่อง YouTube เจ๊เอี้ยง Channel แล้วก็ประสบโชค ขอให้มันขอให้เฮงแต่ว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม ให้กำลังแก่แอดนะคะท่านผู้ชมสำหรับปีเก่าเนาะท่านใดที่ <laughs> กดให้แล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดอย่างให้เรียบร้อยแล้วก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้โชคดีใส่ปีใหม่ ขอให้เจริญเจริญหรือว่าหยิบจับหยังให้เป็นเงินเป็นทอง ใส่ปีใหม่นี่ 2569 นี้นะคะ ขอให้มันหมานเฮงๆปังๆทุกท่านเลยค่ะ